โอเค บับ บับ โบคุง มาครับผมวันนี้ บ้านครับบ้าน
ไปอยู่
เฮ้ย สนสนผมหน่อย ผมเขินแล้วเนี่ยครับ ทมถุย ทมถุยครับ
ไหนไปไหนวะพี่
บนครับบน เอ้ยล่างล่างพูดผิด
จะรู้ไหม ไหนวะไม่เจอเลยวะ
ล่างครับล่าง ล่าง ล่างสุดเลยครับ
แน่
เอ้ย ฮัลโหล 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 สวัสดีครับ <coughs> เมาส์เป็นไรวะเนี่ย เฮ้ย แวะหน่อยก็ได้ครับ คุณทอมถุย <coughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ยซัดมาปอลาซี่ใส่กูเลย
เฮ้ยยัยคนไหนครับคนไหน
ไม่โดนผิดด้วยนะว่าโซโล่เลยอะเออ
เอาเวลายืนยืนอยู่หน้าวงผมเองนะ ผมไม่ผิดนะครับ ผมไม่ผิดนะ
รอรอรอเดี๋ยวลองดู
อุ้ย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 ตายแล้ว อุ้ยคุณคลั่งนี่นะ
ตีทีสาม
เดี๋ยวเดี๋ยว มาครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนต้องช่วยก่อนโอ้โหอย่าเดินไปเรื่อย
ตีตีไปครับ เดี๋ยวก็ตาย ถุยถุยไหม ล่วงละ โนโฮนะ โอเคล่วง โอเค น่าจะล่วง Annihilation สวัสดีครับ โอเค โนกลางเหมือนเดิมนะ
วีถุยมาวีถุยวีถุย
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ผมวิ่งหมอก่อน บีถุยฮะ อยู่ไหนวะ
ตายค่ะวีถุยตายแล้ว
ล่วงมาแล้ว โอเค ผมขอตอนหมอหน่อยนะ โอเค จะได้เล่นง่ายๆหน่อย
คุยก่อน
ได้ครับ โอเคล่วง ปั้นดีกว่าละกัน เอ๊ะทำไมวันนี้มันทำไมรู้สึกเหมือนเลือดมันหายหายนะ ผมลืมยาอะไรเปล่าวะ อ๋อ ลืมไอ้นี่ โอเค อู้สามร้อย โอเค หกพันละ โอเค ดานาดิน เอ้ย ไม่ใช่ ฟังเพลงไทยล่วง
เอ๊ะ
โอเค อยากได้คุมใหม่เลยอ่ะ
โอเคแรงจริงๆ
<laughs> อยากได้คุมใหม่อย่างเลย
โอเคมันแรงจริง
<laughs> โอเค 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 หลับไปแล้ว
ๆขอหน่อยเจ๊หมอ
ไม่ว่ากัน เดี๋ยวผมแวะไปหาทมถุยหน่อยครับ น่าจะอยู่ที่บ้านหรือเปล่านะ เดี๋ยวลองดู อ่า ใช่ด้วยนะครับ ไม่แวะมาช่วยเพื่อนหน่อยหรอครับ มาแล้ว มาแล้ว Slow brain เอา
โอ้ยจังไรแม่งมาสังหารหมอผมเนี่ยโอ้เบื่อเบื่อมันยิ่ง
<laughs> สวัสดีครับเบลล่า โอเคล่วงครับผม <coughs> ปั้นหน่อยละกันนะ
โอ้ แรงจริงๆ แค่จอหมอของแม่งบักอีกแล้วน่าเบื่อ
บ้านนะครับบ้านนะครับ ทั้งหมัดทั้งโนอยู่บ้านแล้ว
โอเคโอเค
ผมมาแล้วครับล็อกผมหน่อย หมัดผมอยู่นี่ โอเคครับ โอเคหมัดก่อนแล้วกันเนาะ โอเคครับผมไป
อ๋อหมอเอง
เอา เอาเบลล่า หน้าวงเลยครับหน้าวงเลย
ไปอยู่ไปอยู่
<coughs> เอ้ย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 อะไรหมอผมนะหมอผมจะยุ่งกับหมอผม อ่าโอเคเขาขอบัฟนะครับบัฟให้ครับ โอเคนะ โอเค
หมัดดิ
อะไรนะครับ
หมัดหมัดหมัด
<coughs> โว้ย เดี๋ยวนะ
โอ้
เอื้อ
โห โอเค
โอเคครับแตกกันละดาวเลย
เช้า
โอเคล่วงแล้ว หมัดครับ โอเค
โอ้โห รวมมาแบบเต็มดอก โอ้โหปาน้ำแบบเต็มดอกเลยครับ
<laughs> โอเค เฮ้ยทำไมอะไรเนี่ยในวงมันเยอะจังวะ เฮ้ยอย่ามาจบปั้นเหรอ
ไม่เรามาจับปลาเรา
เฮ้ย โอ้ยอะไรเนี่ย เอ้ยเอ้ยเบลล่านายทำแบบนี้ไม่ได้นะ เอา บีถุยมาครับ
อยู่ไหนวะ
บีถุยอยู่นู่นแล้ว โอเคล่วงครับผม โอเคครับผม เอาปั้นหน่อยไหมล่ะ เอ้ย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 มีคนหลอยหมอเหรอ ฮัลโหลนาย ไม่ใช่แล้ว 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 มาแล้ว มาแล้ว โนโฮ มาแล้ว โนโฮ โนโฮ โนอ่าไม่เป็นไร ไม่ว่ากัน
พี่รวมพี่รวมรวมรวมนินไหม
สโลเบนเหรอ
ใช่ใช่
ขอสักที อยาก อยากรู้ว่า damage หมุนมันเท่าไหร่ เอาตัวไหน
คุยก่อนคุยก่อน
ได้ครับ
ก่อน
โอเค เอ้าเอ้า
เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห
เดินผ่าน แวบมาก็ขอสักที ขอสักทีนะครับ
โอ้โห
โคตรแรง
เปิดดอกแรกมาคือรู้เลย
<laughs>
โอ้โห
เอื้อ โคตรแรง เดี๋ยวดูดิ เขายังมีประดับอยู่ปะ โอ้โห
หมี
ประดับมีด้วยนะ ถึงว่าล่ะอย่างแรงอะ
ปานมาแบบเต็มดอก
ต้อง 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 ต้องรอประดับเขาหมดก่อนนะ ถึงจะเปรี้ยวได้อะ
ปานมาแบบเต็มดอกเลยครับ นินที่พี่
ได้ อืด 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 ร่วง ร่วง โอเค พิษหน่อย พิษหน่อย
กินไม่ติด
โอเค ติดละ
เสร็จแล้ว
ว่านไปฮะ เอื้อ เก้าพันไปครับ โหหมอผมเนี่ย
พี่วันบัฟนูที่บัฟนูหมดแล้ว
<laughs> หมอผมโดนโคตรแรงอ่ะ
พี่ไม่ได้บัฟให้ผมอ่ะอีกฟานบัฟแป๊บเดียวแม่งหมดไหว
อ๋อเหรอ เดี๋ยวผมบัฟให้นะครับ
อืม
สักครู่นะ
มามาบัฟบัฟ
สโลเบนผมขอลองหมุนดูแล้วกันนะ อยากรู้ว่าถ้าโดนมันจะเท่าไหร่ โอเคล่วง เวลาแล้ว
โอ้ยเฮียโดนบอลลงหน่อย
<laughs> เฮ้ย เฮ้ย หลบแล้ว หลบแล้ว ดันดิน โอเค ไม่ใช่ ไม่ใช่ เก้าสิบเจ็ดแล้ว อีกนิดเดียว
โอ้โหปานมาเต็มไหมนะตอดขัว
โคตร <laughs> ล่วงไปเลยฮะ เดี๋ยวเอาปั้นก่อนนะ เอาเฮ้ย หมอหาย โอเค เจอละ
ปานมาแบบเต็มครับ
ช่วยตีผมหน่อย ตีผมหน่อย โอเค โอเค หมัดมาแล้ว สวย โอเค
โอ้โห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 
เฮ้ยผมเดินหมอก่อน เดินหมออยู่ เดินมา
โอ้ยล่วงเอาหมอวะเอาหมอวะ
ผมเดินหมออยู่
หมอขึ้น
เดินหมอแล้วให้นูยิงฟรี
เอ้ยมาตีมาผมมาตีมาผม
เอาตายแล้ว
โอ้เรียบร้อยเอ้ย
เฮ้ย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 อย่าเดินงี้
เฮ้ยทำอย่างนี้
บักเขาให้ไปดิ
โนโฮโนโฮโน
โนโฮโนโฮ สองคนก็เล่นมา โอ้โหโนโฮโดนโคตรเบาเลย โอ้โห โอเค
อ่ะกด cancel แล้ว
เบลล่าหน่อยพี่เบลล่าหน่อย โอ้โหหมุนโคตรเบาเลย
สวยก่อนสวยก่อน
โอเคล่วง
เอาเยอะดึงไอ้หลอดมาตรงนี้ไม่ชิน
โอเคล่วง
แป๊บนึงพี่ปรับหลอดเลย
เอาเลยครับเอาเลย
หมอหมอมัน
โอเค มาแล้วข้างหลังข้างหลัง แวบเดียว ชั่วพริบตาครับ ชั่วพริบตาชั่วพริบตา
แม่ สวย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 ก่อน
ได้ เอาตัวไหนเร็ว โอเค
โอ้โห มาแล้วเต็มสู้
ตายแล้วตายแล้ว โหย กระบี่มีประดับประดับเซียนโคตรแรงอะ
อย่างชอบเลย
ซาลูดเลยอะ ไปครับ
มามาแบบเต็มสู้
บักเข้าให้ไปดิโอ้โหเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาล่วงโอเคว่ากัน อุ้ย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  โดนปรสิต โอเค เอากระบี่แหละครับผม หมัดเขาไม่ได้ล็อกผมหรอก โอเคต่อเลยหมัดแล้วกัน โอเคครับผม มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอเค เฮ้ยเฮ้ยฟังเพลงไทยจะล่วงวะเนี่ย
มามามาก่อนมาก่อนตีไม่ได้
โอเคโอเค โอเคสนุกมากเลย
อย่างชอบ
โอเคนะครับผม ผมถุยนะ
มาแล้วแบบเต็มสู้
นะครับผมดูแต้มนะ ขอบคุณครับ เจอกันคลิปหน้าครับทุกคน